คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ มาเราก็มาอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ก็เกมที่คุ้นเคยเหมือนเดิมนะครับอาแปะนะครับ แปะ Caishen Wins นะ ทำไมทำไมผมถึงเล่นบ่อย ก็เทคนิคการกดของผมมันโอเคอ่ะ อืม เข้ายี่สิบยี่สิบง่ายดีอ่ะ ผมก็เล่น อืม แล้วอย่างมันเข้าง่าย มันก็บวก มันก็บวกแจ่มๆถูกปะ ก็โอเค เดี๋ยว เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์กับรายละเอียดอื่นๆ กิจกรรมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ โอ้สะอึก หืม แย่ทีสองตัวสามตัว ไม่มาสี่ไปเลยวะ อ่ะ ไม่ ไม่เข้าของฟรีก็ซื้อเอา ก็เพื่อนๆ คือไอเทคนิคการกดเนี้ย ผมได้ได้มาจาก อืม ตำนาน ตำนานเลย ตำนานท่านหนึ่งนะ ในกลุ่มโบนัสไทม์นะ อืม เพราะว่ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ก็จะประมาณว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆแจ่มๆนะ ก็จะมาคอยบอกคอยพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะ คือในกลุ่มอ่ะมันไม่มีใครห่วงกันอยู่แล้ว สนุกดีด้วยครับ ไม่เหงา โอเค ฉลุยแล้วหนึ่ง เอ้ย เบรก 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 อือหือ แต้ม คือยี่สิบยี่สิบอ่ะ มัน มันลุ้นอย่างเดียวเพื่อนๆ ลุ้นว่ามันจะแตกหนักแค่ไหน ไอ้ได้มันได้อยู่แล้ว โอ้โห ยี่สิบยี่สิบนะ ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ะ ผมไม่เคย ไม่เคยไม่ได้อ่ะ ว้าว เอาไง บวกอีกสักสิบไหม เออ อ่ะ อีกสามรูมาอ่ะ อืม โอเค ยอม โอ้โห แบ่งปลามา ช่องหนึ่งสักตัวได้ไหม โอ้ยทำไมมันเข้าแบบ ไม่ดุเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็บวกอะ พอแค่บวกก็เป็นพอ มากน้อยช่างมัน หืมแปะรอบนี้แบบ เคี้ยวนะแปะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะถล่มให้จุกเลย คือที่แบบว่าผมแบบ ซื้อซื้อฟรีที่สามสิบบาทเนี่ย ผมมองว่าแบบ มันก็ไม่สูงเกินไปไม่ถูกเกินไปแล้ว อัตราการจ่ายมันก็ รับได้ครับรับได้แต่แต่หมื่นหมื่นอะไรแบบเนี้ย คือมันซื้อไม่กี่บาทแล้วอีกอย่างเทคนิคการกดของผมมันมันค่อนข้างโอเคไงแต่แบบบางทีเพื่อนๆคนอื่นๆบางคนอย่างเงี้ยก็แบบ ใช้ไม่ได้นะกดแบบกดยังไงก็ดำยังไงก็ดำ ก็ ผมก็เลยมีตัวช่วยเพิ่มให้อีกนะครับถ้าหากใครสนใจนะ ก็จะเป็นสูตรนะครับบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ จะ อ้างอิงช่วงเวลาโบนัสไทม์ใส่เข้าไปอีกนะครับมันก็จะทวีคูณเข้าไปอีกนะ โอเคผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดด้วยนะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับอยากให้ผมเล่น bet เท่าไหร่นะครับรอบหมุนรอบคูณเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับ แล้วก็ที่ผมย้ำนะครับถ้าเพื่อนๆไม่กด subscribe ไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยนะครับ คือ เวลาผมมีกิจกรรมนะครับแจกของรางวัลแจกเงินรางวัลเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย เพื่อนๆพลาดโอกาสนะผม ผมช่วยอะไรเพื่อนๆไม่ได้นะ ก็ เป็น เงินจำนวนหนึ่งเลยล่ะครับอืมก็ถามว่าเยอะไหม สำหรับมุมมองของผมผมว่าเยอะนะอืม ก็ฝากไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็เลือกกลุ่มโบนัสไทม์นะครับก็คือประมาณว่า จะเป็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่จะคอยบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับวันหนึ่งสามเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำหลายๆค่ายนะครับเช่น พี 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 จี Joker เก้าหนึ่งแปด นะครับแล้วก็เกมอื่นๆอีกจากหลายๆค่ายนะครับผม แต่ละค่ายนะครับก็จะมีเกม top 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 แบบว่าดึงเอามาแนะนำกันนะครับแล้วก็ไปดูเปอร์เซ็นต์จากตัวสูตรด้วยนะครับก็แตกกันโบบาโบบาเลย โอเค ก็หากใครแตก แล้วก็มีเทคนิคแบบไหน bet เท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ ยังไง เราก็จะคุยกันอยู่ในกลุ่มโบนัสไทม์นะ หากใครไปเจอเกมไหนแข็งมาเราก็จะมาเตือนๆกันนะครับ เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ เออ ก็ล่าสุด เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งก็ทุนสองร้อยบ้างแตกไปสี่ห้าพัน อืม ช่วงเวลาโบนัสไทม์เอาเรื่องนะครับ ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะ มันไม่ได้บอกว่า เออจับฉ่ายนะ อะไรอย่างนี้ โอเคครับ ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ ผมวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ อีกลิงก์หนึ่งก็เพจ Facebook นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี ถ้าสมมติว่าคนติดตามน้อย เดี๋ยวผมก็กลับมาท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย